ตอนนี้เราอยู่กันที่สุขเกษมเพลสมีนบุรี หอพักสะดวกราคาดี ใกล้ MRT เศรษฐบุตรบำเพ็ญ มีห้องทั้งหมด 3 type ห้องสตูดิโอขนาด 25 ตารางเมตร ราคาเพียง 4,700 บาทต่อเดือน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยแบบเรียบง่ายและลงตัว สำหรับใครที่ชอบชมวิวธรรมชาติ ขอแนะนำห้อง Corner Room ขนาด 25 ตารางเมตร มีระเบียงหน้าต่าง พิเศษราคาเพียง 4,900 บาทต่อเดือน และสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง ขอแนะนำห้อง One Bedroom ขนาดใหญ่ 50 ตารางเมตร โดยแยกห้องนอนส่วนตัวและห้องนั่งเล่น ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ราคาเพียง 7,500 บาทต่อเดือน ทุกห้องในสุขเกษมเพลสจะประกอบไปด้วย ตู้เสื้อผ้า เตียงขนาด 5 ฟุตพร้อมที่นอน ตู้เย็น โต๊ะทำงานพร้อมเก้าอี้ ชั้นวางทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น และเครื่องปรับอากาศประหยัดไฟเบอร์ 5 สุขเกษมเพลสมีพื้นที่ส่วนกลางตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้ง Co-working Space ที่ทำให้ทุกคนได้มาใช้สอย พร้อมมี Wi-Fi ให้ใช้งานได้ฟรี มีห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายให้พร้อม นอกจากนี้ยังมีสวนบรรยากาศร่มรื่น ให้นั่งเล่นพักผ่อน และมีพื้นที่จอดรถเพื่อความสะดวกสบายตลอดการอยู่อาศัย มั่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัย เข้าออกอาคารด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือและใบหน้า พร้อมกล้องวงจรปิดรอบตัวอาคาร สุขเกษมเพลสตั้งอยู่ใกล้ MRT เศรษฐบุตรบำเพ็ญ โรงเรียนสุดใจวิทยา ตลาดมีนบุรี โลตัสมีนบุรี บิ๊กซีสุวินทวงศ์ และห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ หากคุณกำลังมองหาหอพักที่สะดวกปลอดภัย สุขเกษมเพลสคือตัวเลือกที่ใช่ ติดต่อสอบถามโทร 095-705-9263 หรือ Line ID @855mhplg